สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่พาน้องบ้านเฮามาเบิ่งของ ของอีลุ่ม ของปอกหาคือเก่าหั่นล่ะ
เดี๋ยวก่อน ไอ้เนี่ยตัวนี้เขาจะมา ทักให้เบิ่ง
สร้างนี่เป็นเฮ็ด ใส่ พลาสติกแข็ง
แต่ทุกสองหน่วยรอด
กับหวาย
เออ
ใส่ก้นไว้ บ่ให้มัน บ่ให้แจมันขาดง่าย ป้องกันแจขาดว่าเนี่ยตัว ป้องกันแจขาดเนาะ
เออ
แจมันมักสิขาดง่ายเพิ่นก็เลย
โอ้เจขาด ยืดอายุให้มัน
อืม
ยืดอายุ
เพิ่นก็เลย เฮ็ด
ป้องกันแจขาด
นี่ก้นใส่ไว้เอาหวายเฮ็ด
คนรับแจ รวดเนาะ
ฝีมือพ่อใหญ่นี่ก็ได้งามบ่งามก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลย ของ มีอันผู้หนึ่งเขาถามเขาอยากได้ของแล้วเขาถาม
บอกเขามาซื้อรถ
เบอร์โทรนำเจ้าโอ้มันอยู่ไกลเขา อยากโทรถามเจ้าติดต่อให้เจ้าส่งให้สินะมันเป็นแต่ส่งเขาได้อยู่บ่ มันมี
เจ้าแล้วส่งไปไหนก็บูจังแล้ว
ส่งเคอรี่แหล้ว เขาก็สิโอนเงินมาให้แล้วก็ส่งให้เขาเจ้าเฮ็ดได้อยู่เฮ็ดเป็นอยู่บ่ตู้
โอ้
<laughs> คันเฮ็ดเป็นก็ขายสิบอกเขาให้สิเอาเอาเบอร์โทร
เออมาเลยตอนให้ร้านนี้ให้เราตรงตรงนะ
เออ คุยกันเอง
เออเดี๋ยวตรงให้
ให้เจ้าเอาเบอร์เอาเบอร์เจ้ามา เขาก็คิดค่าส่งอีกตัว
เออที่ค่าตรงเหลือ
อืม
ของนั้นคนแน่นอน
อืม
หนึ่งเดือนตั้งแต่มาเวียนตายมาเวียนตายได้เก้าปีละ
อืม
หนึ่งเดือนละ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือเพิ่น
ว่าจะได้ไฟใบหมอนนี่ ในร่อนบ่ไปยัง
อันนี้มวย มวยหนึ่งข้าวเหนียว
เออ
มวยนึ่งข้าวเหนียวเบิ่งเอารถพี่น้อง ฝีมือเพิ่นก็บ่แม่นธรรมดาเลย
ใครก็ของพอประกันบ่
โอ้คักละเอียดดี
อ้าวพอวัดน่ะมัน สั่งของกูประจำตัว
เพิ่นเฮ็ดคัก
บอกของไผ ของเจ้านี่ละสัน
เออ
เพราะหลายหน่วยตัวเขาหนึ่งตอนนั้นบันกลาง พอในก็แม่นฮะนะ
เบิ่งเอา
บ่เอาของ อีอารมณ์บ่เอาบ่ดีสัน
โอ้ขอบ ทั้งหน้าตีนทั้งก้นนี่ก็แน่นขนาดเนาะ
เออ
ทั้งในเพิ่นก็ใส่
ใส่
อันผาแยงเขียวใส่ด่างเขียวกันบ่ให้เขา
นางเขียว นางเขียว
บ่ให้เขาอันลอด
มือเขารอด
เออ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อฝีมือเพิ่น
เออ
นี่แหละภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮา อีสานบ้านเฮา การเฮ็ดมวยเฮ็ดหวดหนึ่งเข่าเฮ็ดมวย
คันสารแบบกว้างเขาแล้วมันมันขามหลายแล้วบ่
อืม อืม
บ่จะเบิ่งมันขามหลายโพด
โอ้
สารแบบนี้
สานแบบนี้ดีกว่าว่าติ
เออ
โอ้แบบแบบอันไล่สองเวียนขึ้นเลยเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้แต่ว่าอันของพ่อประกันสานนั่นเพิ่นเพิ่นตกกาบเราเพิ่นสานไล่สองยืน
เออต้องการไปมันขามหลายโพด
เออแล้วมันขามหลายว่าติ
มันบ่งาม
เออนี่ฝีมือเพิ่น
มัน มันอายุก็บ่เยอะบ่บ่โดน
เออ สร้างเดียวกับเฮ็ดของนั่นล่ะพี่น้องอีกกองเขากองเขาเพิ่นก็มี นี่กองเขาเพิ่น
บ่งามไปของมึงดอกของเขาน่ะ
<laughs> ไล่ขางกระแตเด้อพี่น้องนี่
ทางกระแตฮะนะ
มีเอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่น เอ่ออยากเฮียนสานไล่ขางกระแตเพิ่นบอกสานให้เบิ่ง แต่ว่า อัน ผมก็สานบ่เป็นเนาะ <laughs> สาน
แต่ว่าสารขวเป็นจังเป็นเป็นอย่างหนึ่งสารกับซ้ายเป็นอย่างนึง้
โอ การสานเนี่ยที่
เออบ่คือกันนะ
อันนี้
กับซ้ายเป็นเป็นอย่างหนึ่งกับขวาเป็นอย่างหนึ่งนะ
โอกาสหน้าเด้อ เอฟ ซี ที่อยากเบิ่งกองเขาไล่ข้างกระแต
เออ
คันเพิ่นสานก็สิมา
แล้วเขามักที่ละของเขาลายกระแต
สิมาถ่ายทำให้เบิ่ง วิธีเพิ่นสานเพิ่นสานแบบใดก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งสำหรับ กองเขาไล่ข้างกระแต เพราะว่ากับผมเองก็บ่เคยสานจักเทื่อ แต่ว่าคันเฮียนก็สิเป็นอยู่ดอกว่าคันได้เบิ่งวิธีสานก็
เป็นเรียนต้องเป็นแล้วที่บอกคุณบอกให้กันจะ
เบิ่งเทื่อเดียวเบิ่งเทื่อเดียวก็สิเป็นอยู่ดอก
ที่บอกให้
อืมแต่ว่า อันนี้ก็คันเพิ่นสานก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งอีก
สามสองสามหน่วยมันปวดหัวอยู่
นี่ก็คือฝีมือการสานของเพิ่น พ่อตู้นี่ก็ได้ฝีมือเพิ่น สานถึงกองเข่าสานถึง
สารของ
ของถึงมวยหนึ่งเข่าหวดก็สานเป็นแม่นบ่ตู้
นี่ เออ
นี่แหละเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
บักผ้าก็เฮ็ด
ผักผ้าหลายอย่าง
เฮกสาร
เออ เรื่องจักสานเพิ่นเก่งพ่อตู้ กองเขาเพิ่นนี่ ตีนมันเป็นพลาสติกที่สำเร็จที่เขาเอามาขายหมดเนี่ยตู้ ตีนมันน่ะ
เออ พลาสติกอยู่บ้านถือมัน
เป็นพลาสติก
ครับเป็นร้านซื้อมาให้
ซื้อมาโค้งตัดใส่รถเนี่ยว่าติ
เออแต่ใส่รถ คันมักตีนว่าก็ แขบออก
เออตีนเออตีนมันเป็นพลาสติกของเพิ่น
แหกออก เหตุแบบนี้ที่พลาดวางใส่เขียนป๊อก ป๊อกป๊อกแล้วก็ขีดไว้มัน ซื่อๆแล้วก็
คิ้วสีแดง ได้เย็บสีเขียว <laughs> ลายข้างกระแต ของเขามันก็ได้เป็นอีกสีสันหนึ่ง
กูบอกเจ้านี้มันเป็นแน่ขากระแต
อืมแม่นอยู่
ใช้อีแหล่อีนั่น
ข้อยก็ยังเฮ็ดบ่เป็น
เขาก็ นั่นบอกว่าของพ่อบ่หมาย
อ้าว เบิ่งงาใส่ปลาคอเด้อบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ส่วนมากเขาจะเฮ็ดแบบนี้แหละมันถ่ายง่าย
อืม งาแบบนี้มันมันสำบายมันดีก็คือ คันเวลาเส้นได้หักก็ดึงออกแม่นบ่
มันจะบอก
หักถิ้ม
หักถิ่ม
ดึงออกเอาเส้นใหม่มาสานใส่ได้เลย งาใส่ปลาคอเนี่ยมันสิมี มีแนวดีแบบนี้ แต่ว่าคันงาเอียนงอหั่นมัน มันบ่มีกรงมันมีกรงเดียวมันต้องได้ม้างเบิดเด้อคันได้ม้างเส้นหนึ่งต้องม้างเบิด
แต่ก็มั่งวัดแล้ว
ต้องได้เปลี่ยนเบิดสู่เส้นอันนี้เส้นใดหักเส้นใดโดกเฮาก็เปลี่ยนแต่เส้นนั้น บ่มีปัญหาสำหรับงาอันใส่ปลาคอ
แต่คอ
มันสิแตกต่างกันหม้องนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเส้นได้
เออเปลี่ยนเทื่อละเส้นก็ได้
มันขาดจากเส้นมันขาดจากเส้นจากเส้นเปลี่ยนได้
มันหัก เออมันขาดจากเส้นเฮาก็เปลี่ยนซะเฉพาะหั่น
อ่าพอมันหัก
เออ แต่ว่าคันงาเอียนงอนี่ คันขาดเส้นหนึ่งหักเส้นหนึ่งก็ต้องได้เปลี่ยนเบิดเดี๋ยวพอม้างออกมันสิมันเป็นไปกันเด้อันนั้นน่ะเนาะ
เปลี่ยนเบิด มันเสียแล้วมันเสียมันเสีย
เออมันไปกันเด้อันนี้มันเป็นเส้นไผเส้นมัน วิธีเฮ็ดก็สี ใส่ตอกสารเอ่อ ถักสี่เส้นไว้ซะก่อน สีด้าน คันเฮาถักสี่ด้านไว้เราก็บ่ยากปานนั้นมันสิเฮ็ดง่าย ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ อยากเฮ็ดก็เบิ่งเอาง่ายๆสอดกลับคืนมาคือเก่า
เออมันตกมันแตก
อืม
ไฟจุด
ด้านที่สามบัด ถ้าได้สี่ด้านเรา เฮ็ดง่ายๆดอกบัดนี้คันได้สี่ด้านล่ะ มันเป็นการ สอดเกี่ยวถักไปถักมาซื่อๆมันบ่มันบ่ได้ไปคืออัน
เออ มันไป
มันบ่ได้ไปพันกันกับอันเส้นอื่นคืออันใส่ปลาคอ โอ้อันใส่อันเอียนงอเนาะ อันนี้ใส่ปลาคอเนี่ย
สิไปสิมัน
ใส่ปลาคอมันสิเป็นเส้นไผเส้นมัน ขาดเส้นใดเฮาก็ดึงทิ่มเส้นนั้นแล้วเฮาก็สานใส่ใหม่
เกี่ยวกันคือเราเกี่ยวไปเกี่ยวมา
เออมันเกี่ยวไปเกี่ยวมาซื่อ
แต่ว่าเกี่ยวบุถือกับบ่บ่บุเต่าเนี่ยแหละ
เออ แต่ว่าเอียนงอนี่มันสิพันกัน
พัดกันเหลือ
คันม้างเส้นหนึ่งก็ต้องได้ม้างเบิดเพราะมันมันพันเกี่ยวพันกันไปเบิด
มาเบิด
ใส่อันเอียนงออันนี้คือใส่ปลาคอ
นี่พ่อหมายกันอย่างหนึ่ง
เออ กงนี่ ใส่กงไม้ไผ่เนาะตู้เนาะของเจ้าเนาะ
ไม่ไผ่
เหลาไม้ไม้ไผ่เหลา อ่าเฮ็ดเอาแต่ว่าบางคนก็ เอาอันลวดบางคนก็เอาลวดเฮ็ดบ่มีลวดก็เอาลวดเฮ็ด บ่มีลวด
ยากรวดละมันแข็ง
เออบ่มีลวดก็เอาไม้ไผ่นี่เฮาเหลายาวๆแล้วเฮาก็มาขด เฮามาขดเกี่ยวกันเข้าคือฟันเสียกนี่แหละ นี่แหละตามที่เอาให้เบิ่งนี่แหละ เนี่ย ได้สีด้านแล้วก็ได้สีด้านแล้วถือว่า
พอกันแล้วเนี่ย
อืมโอเคแล้วมันเออเออเสมอกัน
กงน่ะมันเสมอกันแล้วนั่น กงเสมอกัน
อืม
ไม่ให้ต่ำมองต่ำมองสูง
เฮ็ด เออเฮ็ดไว้สีด้านให้ขาสีขาไว้แล้วหั่นเสมอกัน นี่ละการถักก็ได้ การถักกันนี่เฮ็ดให้เบิ่งจ้อๆเลยอันนี้ ถักเกี่ยวไปเกี่ยวมาซื่อๆ ใกล้สิแล้วแล้วของงา งาของใส่ประคอ จัดออกมาเราสิเป็นแบบนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสานบ่ทันเป็น แต่ว่าคันผู้สานเป็นแล้วก็ อืม บ่ยาก ง่ายๆ ใส่ปลาคอ
คือเป็นลายเดียวกันเลยบนว่า
เออ
ต่างคนต่างเป็นผู้ที่ผู้แดนโมเมน
สอดกลับไปกลับมาปีนพุ่นปีนพี่ นี่คืองาใส่ปลาคอ
จะกลับคืนมาเนี่ย
อืมสอดกลับคืนมา ไก่สิแล้ว ดึง ของ โอ้ เฮ็ดแล้วแล้วก็ออกมา งาใส่ปลาคอ นี่ งาม อ่ะ เฮ็ดหูดึงมันบัดนี้ เฮ็ดหูดึงแล้วก็แล้วมันบ่ตู้
อืม
นี่ วิธีเพิ่นเฮ็ดหูดึงงาของ เพิ่นก็เอาเสียกมาบิดใส่กัน บิดจนกว่าสิสุดเสียกว่าตู้ บิดสุดเสียกแล้วก็เอาไปสอดขึ้นมัดบ่
มัด
พี่น้อง การเฮ็ด เสือกดึงงาของอืมหูดึงงาของ
ก็ยากกับพ่อใหม่
คนละแบบกันกับตู้ไม้ตู้ไม้นี่ เอาไว้เฮ็ดตู้ไม้
เออ
เฮ็ดงาแล้วก็มาสุบใส่พอดีกับ สายก็ มัดใส่หูมันไว้
เออดึงไว้รับดึง
ห้อยใส่หูไว้เออสำหรับไว้ดึง ยามเปิดงามันจะค่อยง่าย
เออ
หมกงาใส่คอแล้ว
แล้วเนี่ย อะไรบ้าอะไรวะ
กำลัง ถือว่าเรียบร้อย
มันนี่บัดเนี่ย
งาใส่ปลาคอ วันนี้เป็นกระเทียดเจหน่วยนั่น สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเลย นะสินำเสนอ คลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
มันจะหาปลาบน มันจะลงของกันนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็
คือกันบัก
ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก็สวัสดีครับ